ดอน
เจ้ากินกินหยังกินน่ะ
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้
ฮะ
แกงหน่อไม้
กินหยังก็
หัวดูดอน หัวโลด
แกงหน่อไม้ เอ้าชิ้นงัวได้เป็นได
มันดิบ
มันมันดิบ
เอ้ย
แล้วบ่กินบ่
หมู
เออ
เลล่า
ดีแล้ว
นั่น
ย้านเป็นพยาธิเนาะ
น่าเป็นพยาธิ
เออกินดิบเป็นพยาธิ
หน้าพัด กินหลายๆนะจังหน่อยเลือดไหลเนื้อจังหน่อยเลือดไหลได้
มอง ไม่นะ
อืม
เนื้อกินตัวดิบนะจังหน่อยก็เป็นพยาธิ
เออน่ะ มันพยาธิมันเจาะท้องเจาะท้องอัน
จะ
ท้องท้องบาดเนาะ
ท้องบาด
เออ อาเปเด้อนี่ไอ้เป
เป๊
หืม
เจ้ากินหยัง
กินได้ไหม
เอ้าคือว่าพอจะซื้อซี้นงัว
อืมมันดี
แล้วคือบ่บอกให้พ่อเจ้าให้ให้มันคั่วให้มันสุก
มันช่วย
ฮะ
ช่วย
มันสวย
น้าก็กินนั่นดอก
เออ อ่ะไอ้ผู้บัดนี้ กินหยัง
ลวกผัก
ผักหยัง มะงง
โดย
เอ่อ
กับซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้เนาะ
โดย
เอ้า คือว่าซื้อซี้นงัว
มาตำลัง กินอิ่มก่อนแล้วบ่ได้กิน
เออ
ถ้าอยากอีกจังกิน
มีบ่
กินชุบน้ำไหม
มี
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
อยู่กระโตก
อ่ะ อันน่ะ
กินตอน
แบ่งเด้กินหยังแบ่ง
กินชุบน้ำไหม
กินกินหยังก็
กินตับเลย
ฮะบอกไหม
หืม
บอกไหม
กินชุบน้ำไหม
ซุป
อย่าเชียเชียร์โอ้ยตะแกน
เออชุบซุปหน่อไม้แม่นบ่
ชุบหน่อ ชุบหน่อไม้
อีดอนเด้กินกินกินหยังก่อน ดอน ไม่ยังก็จะบอกบอกมึงกินบอกไม่เบิ่ง
แกงหน่อไม้
ฮะ หน่อไม้ ดอนเด้ บอกมาดูหน่อไม้ฮะ บอกมาดู เอออ่ะบอกเบิ่งหน่อไม้อ่ะเด้อแต่ละคนบอกเบิ่งเด้อ อ่า อาจจะกินกินแกงหน่อไม้ไปสิเด้อ ไอ้ดอนบอกก่อนอ่ะเว้า
อืมอืม
เอาเป้ก่อนเถอะอ่ะ
แกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้
อ่ะไอ้โป๊ะบัดนี้
กินแกงหน่อไม้
เอาเอานะ
กินแกงหน่อไม้
ไอ้ดอนบัดนี้
ดอน พ่อดอน
ดอน เจ้ากินยัง เจ้าเจ้ากินยัง อ้าวเป้ซะ
มื้อนี้กินแกงหน่อไม้
ฮะเว้าแห้งๆแหม
มื้อนี้กินแกงหน่อไม้
เอออ่ะดอนบัดนี้ อ่ะดอนบ่ทันเว้าให้ไอ้โป้เว้าก่อนเอ้าไอ้โป้
มื้อนี้กินแกงหน่อไม้
อ้าวพนัน แบงแบงโจ้
มื้อนี้กินชุบหน่อไม้
อ่ะไอ้ดอนจะถ่ายบัดนี้อ่ะดอน
คือนะ
ลองดู
เปิดได้เลยคือ เกี่ยง
เอ้าจ้าซะละ
โดนพระเนาะเอาไหม
โอ้แม่นยังอันนี้โอ้แม่นยังอันนี้ ก็มีผักอันนี้ยังมีเนาะยามนี่แจ่วเพีย เนาะ กินยังเปกินยังเป
กินชิ้นงัว
เออเอาเอิ้นกินแน่ มาเด้อกินชิ้นงัว
มาเด้อกินชิ้นงัว
อ่ะดอน ดอน
มาเด้อกินแกงงัว
อืมอ่าให้ผู้
นี่กินแกงงัว
มามาผู้ใดอยากมากินนำกันเนี่ย
มาเด้อกินชิ้นงัวลองดู
มาเร็วกันสิงัว
อ่าอาแบง
มาเด้อกินชิ้นงัว
บอกไหมบอกไหมปิดหน้ามาครับ บอกไหม
มาเด้อกินชิ้นงัว
<laughs> แน่ เออคัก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 ฮะกินลูกหลาน
อยากกินจังเลย
เออ นี่คุณหลุดกินแกงหน่อไม้เนาะดอนเนาะ
ต่อ
แซ่บอยู่บ่แกงหน่อไม้กะ
แต่
แกงชิ้นงัวก็แซ่บบ่ นะกินกินกิน ก็ข้าวอ่อนๆครับ
อืม
มาเด้อกินชิ้นงัว เป็นอยู่บ่ไอ้ดอนบอกเป็นได